บริษัท สยาม เค.พี.ที. จำกัด ผู้รับเหมางานก่อสร้างครบวงจรอย่างมีคุณภาพ ด้วยทีมงานและวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์การทำงานมากกว่า 15 ปี โดยบริษัทได้เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2545 โดยคณะผู้บริหารคือ คุณประกิต ฤชนะเทียน คุณธีรชัย สิงคเสริศ คุณสรศักดิ์ ขำสืบสุข ด้วยทุนจดทะเบียน 5 ล้านบาท และเพิ่มเป็น 10 ล้านบาทในปี 2555 บริษัท สยาม เค.พี.ที. จำกัด เป็นผู้ให้บริการออกแบบและรับเหมาก่อสร้าง ทั้งงานโครงสร้างและงานระบบประกอบอาคาร เช่น งานอาคารโรงพยาบาล งานอาคารจอดรถ งานอาคารพักอาศัยและคอนโดมิเนียม งานโรงแรมและรีสอร์ท งานถนนและสาธารณูปโภค งานปรับปรุงอาคาร งานระบบประกอบอาคาร ภายใต้การก่อสร้างที่มีประสิทธิภาพ เรามีทีมวิศวกรที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ซึ่งสามารถนำเอาเทคโนโลยีอันทันสมัยมาใช้ในการบริหารและจัดการ เพื่อให้ตอบสนองต่อความพึงพอใจของลูกค้าอย่างสูงสุด อีกทั้งเรายังใส่ใจด้านความปลอดภัยในการทำงาน โดยมีการจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด และมีการอบรมให้ความรู้แก่แรงงานด้านความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ บริษัทมุ่งมั่นเป็นอย่างยิ่งที่จะรักษาคุณภาพ พัฒนาบุคลากรและการทำงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะก้าวสู่ความเป็นบริษัทชั้นนำและผู้นำด้านงานธุรกิจวิศวกรรมของประเทศและสากล โดยยึดมั่นในความซื่อสัตย์และจริงใจ